ขอโมทนา มีโอกาสทำบุญพระป่าพ่อพระป่าแม่กันหน่อยตรงด้านแถวนี้นะครับเออไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไม่เน้นศรัทธา ในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเกิดมาเป็นลูกแม่เลี้ยงเรามากว่าจะโตนี่หมดข้าวไปหลายถ้วย หมดกล้วยไปหลายหวีหมดนมตาหมีไปหลายกระป๋องซักผ้าขี้ดีผ้าเยี่ยวให้เราสมัย สมัยก่อนนั้นแพมเพิร์สก็ไม่มีนะพ่อแม่ลำบากมากในฐานะที่เราเติบโตมาทุกวันนี้เราได้ดีได้ดีเพราะเรามีพ่อเรามีแม่ฉะนั้นมีโอกาสใครทำบุญให้พ่อยี่สิบให้แม่ยี่สิบแล้วมันจนลงให้ดูนะมาร่วมกันยกช่อฟ้านะมาติดผ้าป่าโพพ่อโพแม่ก่อนเจ้าค่ะนะบุญร่วม ผูกผ้าสามสี อานิสงส์ผ้าสามสีไม่มีอะไรครับแม่ โมทนาอีกหนึ่งใบปัจจัยให้พ่อโมทนาน้อยชื่นใจ เมื่อกี้ไปแอบตกแต่งใบโพเงินโพทองอยู่นะเอาปักเลยค่ะนี่อันนี้ นั่นแหละนี่นี่นี่คนนี้คนนู้นผู้หญิงผู้ที่ผู้หญิงนี่แหละดูแลล้างห้องน้ำมาบุญด้วยร่วมด้วยช่วยกันมากันก่อนก่อนจะไปใกล้จะกลับครูอาจารย์สมชายธรรมทินโนมาในอยู่ไหนกันเด้อใครจะโมทนาบวชเนนใครไม่เคยอุ้มผ้าไตรแวะมาโมทนาตรงนี้สักหนึ่งร้อยบาทนะโมทนาสักยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ทำได้ตอนนี้มีนักข่าวมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ อาโมทนาบุญผ้าไตรนี่บุญใหญ่ใครก็รู้เชิญท่านผู้มีจิตใจใฝ่กุศล ร่วมจาคะฝากไว้เป็นกองทุนผลบุญมีแน่แค่ได้ทำจะมากน้อยเพียงใดไม่กำหนดใจสวยสดตั้งจิตเจตนาหมายหน้ามันดำไปแล้ว ให้บุญนี้อยู่คู่ท่านหญิงชายแม้ที่วายบุญส่งจงเจริญ ไม่อยากให้พี่น้องได้พลาดนะบุญกับเพื่อนเครื่องบุญมาลูกสาวคนเก่งนี่แน่นอนเหลือเกิน นะ
ตัวน้องไห้ พันทางคอยทางมาโดนแล้วเที่ยวมาจี มาเบา เจ้าคำก็มาแวะขอน้องให้ ฮักแท้
กยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปะระชิตปัลลังเกเสเสปทวิโปคะ อภิเสเกสาภพุทธานังอาภาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังครังสุปาภาตังสุโหติสุปโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจารีสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินามโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเท ปทากิเน